อืมอืมที่ตอดหัวจะละเนย
อึดกระทึกอยู่พี่น้องเอ้ย ทั้งตารางขอนแมงเมา ทั้งเทิงผ่านนั้นต้อนอนเว้น
นี่นี่อ่ะกินนั่นน่ะ โอ้ยขนม นี่ อืม
ยามันนั่นหมดแล้วละ เมื่อคืนนี่แมงเมาออกหลายหลายพี่น้อง
มื่อนี้ตอนนั้นเว้น
ตื่นมาอัน เต็มห้องน้ำแมงเมา ปาดโถวะ ฝนตกได้มือแรก แมงเมาหลาย
เออถ้าตอนนั้นเว้นนะนี่นี่
นายสบายดีปะลูกนะไหม
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
ห้ามสบายดีปะลูกเอาเอาไหมเอาซะเอาไหม
สบายดีป่าลุง
ห้ามเด้สบายดีปะลูกนะไหมลูก ทูจ้า
อืมออกมาจากนี่จากหลอดไฟนี่
เบิดแล้วคันมากัน เขามาทางครัวพี่น้องน้องหลีดเผาครัวอยู่ตอนนี้สบายดีปะลุง จ้า บักนาวอันนั้นอันนะลองปาดมึงดูเลย ปาดมึงดูบักนาวนี่ตัวนี้ ใส่อันก้อยหอย
นี่นี่อืมต้มเนี่ย นั่นขวบจะไปจัด
ทาง
มาห้ามอยากได้ยังมาห้ามอยากได้ยัง
ทางใต้โคโลอยู่ปะใต้ มันยังได้ยังจอกบ่บ่
บรรยากาศตอนกลางคืนพี่น้องพ่อน้องดีก็มาแล้ว สบายดีพ่อน้องดี
เราอาบน้ำแล้วดังไพ่แล้วนี่วะ
สบายดี
อืมตอนนั้นเว้น
เออทางสบายดีมากเลย
ทางนั้นก็สบายดี ยก
โอ้ย
ยก ยกปันหวายสารเจ้าวะ
กันว่าเอ้ย อ่า
อ้าวอ้าว
ต่อนอนเว้น
ก้อยหัวหอยพี่น้องเอ้ย
ไปนั่นแหละไปเบิ่งไปเบิ่งต่อนอนเว้นไป
โอ้ยใบมะกอกกันยังบ่ทันได้แก่คักเนาะ
โกรธบ่
นี่ก็ใบมะกอกก็แซ่บคือกัน แจ่วเอาถ้วยนี้เด้อ แจ่วไปเด้อ ตกมาอันนี้น้องดีตกกินพี่น้องเอ้ยเพิ่นกินก่อน เพิ่นไปอาบน้ำเลย ก็เลยเป็นตอนไฟตอนมัน อืม มาเออสิไปเอา หั่นเสร็จแล้วพักมาปอม
ใช่ครับ
แล้ว
โบดนี่
ข้าวขัวกินก็ได้แซ่บบ่
จอดยังดิ
จะให้มาพิสูจน์เบิ่งบ่
นะท่าเลยให้มันบ่แม่นยิบให้เบิ่งดูยิบได้เด้อแม่อันนี้ นี่
นี่คือเป่งแดง
เอากันไหมครับ
ตามหน้าตามหลังลูกเอ้ย
คือเป่งเว้ย
ติ๊บเข่าชุบบ้าติ๊บเข่าเล็กน้อย
ทิบข้าวเด็กน้อย ไปเอาก่อนเลยป้าไว้ก่อนนะหมกม่วงนะ
อุ้ยยังกินเป่งอยู่
โดด
อ่าตัวนี้กินชมม่วงอยู่
ยังเรียกนิ้วโป้นิ้วก้อยอยู่
อ้ามันล่องถั่วแล้ว
ม้อยไปตั้งสิมันก็สิลง
พี่พี่มาทางพี่สะพี่ ยับมาทางพี่สะ
เอาค่ะกินน้ำมันพอยังกินนี่
เออ เป็นยังแน่ร้อยเป็นยังใส่ได้ยอดแน่
มาลงรถพอดีกินกับแก้ว
อืมพอดีเราแก้ม
อืม
อืม
เมียเป้งเลยบ่
อืม
งามแต่ตุบๆเลย ใบประกอบเข้าพี่น้องเอ้ย นี่ อืมมันยังบ่แก่คัก มันอยากผัดนะ สดๆเลย มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคนสบายดีปะลูก
สบายดีป่าลุง
เด้อ
มาไหม
หามันเห็ดเลยนะ
โพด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 
สบายดีเลย
โพดแย่หอยหัวแห่โลดแล้ว
อืม
เห็นได้ล่ะดาน
อ่ะ
นี่นะ
อ่ะทิพเขา
นายเฮ็ดให้น้องเบิ่งอีกดูหน่อย
สบายดีป่าลุงอันนี้มาจิบข้าวมาให้เออได้จ้าจิบข้าวมาให้
อ๋อเงี้ยเงี้ยที่เขาก็ได้อยู่นะ
ป้าดโถคือเก่ง
ป
ขอบใจ
แท้ลูก
าดตรง
เอาทอดนะที่ถับตีน้องเลยยังขับโอ้ยตายเลย
อะไรกัน
เรื่อยกัน
กูเฮงแล้วเนาะ
เอามายังท่านทิพเขาสักพี่
พูนเอาไปแล้ว เดี๋ยวได้มันตบหูอยู่
ไอ้เดี๋ยวไอ้สิจบ
โอ้เนี่ย
กูยอมนัก
เรื่อยก็ได้เอาแต่แม่เอาแต่แม่ยังหนุ่ม
มันกล้าอยู่บ่ตบหูปักนะพ่อ
ไม่ โอ้ยเฮ็ด
มาข้าวกินพอน้องฤทธิ์ ปิ้งปลาทูอ่อนอยู่ดอกมันนี่
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด โอ้ยอยู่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 
ปิ้งปลาทูก้อยหัวหอย
ตัดแน่
น้องฤทธิ์นะเพิ่นปั้นแล้วแล้ว
อืม
โอ้
สวัสดีพี่น้องคุณอยู่
ปั้นก่อน
สบายดีป่า
ห้องน้ำคุณ
กินก่อน เพิ่นไปอาบน้ำแล้วน้องฤทธิ์
ลุง
โอ้โอ้มาแล้วบัด
โอ้กิน
เก่งแขนแวบๆไปเลย
หอย
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อหิวข้าวเด้อ
มาแม่คนพวกเราอ่ะ
มาดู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 ลูกดวงลูกดวงอยู่
สบายดีพี่น้องโอ้ยตายแล้ว
เขา ก้อยหอย
ก้อยหัวหอย
อืม
เดี๋ยวไปจับเสือ
อืมไม่กรอบ
จะกินอะไรบอกปลาทู
ไปเบิด
ฮะ
กินจะพักกระสู
เอ้า
เอาตูมันแข็ง
พักยังกินบ่ได้พอหน่อย
อืม
พักกระสู
กบ กบมันกินว่า กบไฟฟ้า โอ้มันมาป่อนเลย พ่อกินบริพักสูงมันพักกอกมาให้ด้วย อ่า
ก่อนเหรอ
ป้อนอีกแล้วพอหน่อยกินรสร้านป้อนดีไม่แห้งรสละ
อืม เลยเลย เองบ่ให้เอง
มาบ้านมันก็เองมันกินเองค่ะ
อืม
คือมันไปลูกอืมน้ำมันครับ
บรรลุมันตาย
อืม เหลือออกมาปิ้งแล้ว
อืม
มันยกออกมา พอแล้วไป
พอแล้วนะ
ทำลากินครับไป โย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  โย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  นี่
อย่าไปเห็นดิ
น่ะน่ะ มันยังแบบว่า เอวเด้งก็ไม่ได้เนี่ย
อืมอืม
เห็นดูฮะ อาจจะเด้งดู
น่ะ
อ่า โอ้ยเฮ็ดตามว่าเขาเป็นยังไงก็บ่ถึงแล้ว
บอกสิ อืม
อย่ามาทำอย่างนี้
เห็นได้เบิดเนาะ
น่ะ สั่งกันไปก๋วยเตี๋ยวบ่
อืม
สั่งว่าเป็นสั่งเพอ
อืม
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 เร่งเร่งมันไปเห็นบนรถ
จะเด้งก็เห็นเป็นบ่
เออกินซะไม่ว่ากินซะไปเลย
แล้วมีแต่พอหน่อยกินมาใบประกอบ
อืมเดี๋ยว เดียวกินเร็วแล้วเนี่ย
อืม
ฮะ
กำลังเนาะพ่อหน่อย
อืม
ต้นนะทำไม
ต้นของน่ะ
กำลังมา
งามงาม ขอเป็ดอ่ะอืมเอาปลายมันสุด นี่จะใบอ่อนอ่อนอ่อน อ้าว
ลาบเด้ลาบคมๆเนาะ
ครับ ปลาเนาะ
ตอนนั้นเจ๊เรา
มันมาตอด
เจ๊เราเห็นกินนะขอบคุณ
มันมาตอดจากแม่
เราแหละมาสดๆเลยทำไปกินตามงาน แซ่บ
เนี่ยมันสิบตอด มาตอด
ปลากระสัง
อืม
แซ่บ
มันบ่แม่นแต่นอนมันบ่แม่นตอนนอนเว้น
ลาบใส่ หนีมัน บอกหนีใส่
มันบ่ตอด
มันเนียวๆน่ะจะบ่ขัว
มันเอาจับปุก มันจะ
ป้าคุณนะคุณเราป้าป้าป้า
ออกเคลื่อนนี่เนาะ
อืม
นี่นะ
อันนะ มันบอกให้ปลากินได้นะ
ห้องมาดูห้องมาดู โอ้คนสิป้อนป่าผู้
หักหัวมันเลยหัว
มันจะฮักปนปลาบ่น่ะ
ปลามันกินบ่ได้เลยฮัม
นะฮะ
อุ้ยมันเสียใจลูกกันนะ มันบ่ตอดจากนะ อย่ามองค่ะ
เอาไปขัวกินกับยังเป็นบ่แม่ง
เป็นไปค่อยขัวอยู่เลย
แม่เป๊ะอย่างนี้เนาะ
อืม อืมตอนมันเล่นตอนมันเล่นอยู่ไปใกล้ได้มันก็ต่อเลย
คนแดงๆบ่
อืม
อืม
คนนี้
นกก็อือ
ละลายเนาะ
ปลามันตายแล้วมันบอกกินผัก
ผักมาปล่อยโอ้ลูกเขามัน
ผักเอาป้อนปลา
โอ้
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
เนี่ยไม่เมาหาเลยทั้งลุม
อืมอยากเติมก็เติมเลยนะแม่
กับพระตอมก็ผุนเนาะนี่มาตอมยังคน ก็น่ะมาบ่มีซ้ำไผ่
เราเราตั้ง
ไผ่มันแห้งเนาะไผ่
หัวใจใครเยอะ
ไผ่ผามันพังมันแห้งก่อน
ยังเมาเลยนี่ยังเมามันหน่อยอ่ะ
ต้องขึ้นมาน่ะ
อืมหลายมือ
ฮึฮึ
เมื่อคืนที่ลุงเห็นพญาไว้บ่จะบ่มีบ่
ฮึฮึ
จักบ่หัวเลย
พญาไว้ก็
โซล่ามันดับเด้
อืม
โซล่ามันเบิดแล้ว
อืม
มันบ่มันบ่แจ้งด้วยเดี๋ยวนี้
มันมือหึงเลยข้าวเดียวมันมืด
อืม
เชื่อหัวยังเออ
เป็นน้ำต่ำมันเป็นน้ำยัง
ไปไงว่ามันเขากำลังจีแบบบุหงนี่เลยนอนจริงอ่ะเขาดึงออกมาเลย
อืม
แบบเมื่อเช้ายังอันข่อยตื่นมาหากับลูกวะ
อืม ถ้าคุ้มลูกเนาะลูกเลย
มาเด้อมาตก
อืมอืม
มาฮะอืม นั่ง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  นั่ง เอ็ดตุ่ม
อืม
อืมนั่งงไป
มันต้องไป
ไปต่ออีกอ่ะ
อืมอืมเชฟแม่ อย่า มาห้อยกับมันแข็งพูดใส่ตู้เย็นเนาะ
เอ้ย
อืม
เขาเป็นตะกี้เปื่อยอยู่ได้ตอนเอา
มาเด้อลิ
ตามออกค่ะ
เออมันนั่งตักเลย
ฮะ
เขากินแล้วเขากินแล้ว
อืมเนย
อยากดู
นั่งตักเนย
ไอ้สิยับมาเลย
อืม
มันใส่มันทำผลมันกินเห็ดตุ่ม เนี่ยตกกระเตียงเลยเอ้า เอ้า
แปะแปะ เป็นตัวขึ้นกัน
เงี้ยพะยอง
แซ่บแซ่บมันเพิ่ม
ห้าหรือเป็นบ่าห้องห้าอีพอ
หืม
ห้าหรือเป็นบ่าห้องห้าอีพอ
เอาอะไร
ห้องเลยน่าจะเสียงจังจังนะ
ทางไหน น้องไปซื้อน่ะ
ช่างกอกแกกๆอยู่
ก็ก็แกะได้มัน
แม่งไม่ต่ำ
เฮ้อ ได้ยินเสียงแหะน้อยหนึ่ง
แม่งไม่ต่ำ
เอ้า ก็อันนี้เว้ย หันห้าห้องอีพออีพอ
แม่งไม่บินต่ำทีเนาะน้ำมันไหล
ขนาดห้าสิตักน้ำมันยังเผาตัก ตามผัดโอโตปุอีกโอ้ย เนี่ยมาเป็นแห้งกระยะอีก
นี่ ไปดังตักไอ้ดอกเลย
โอ้ไปเลย
ตักมา
อันนั้นผู้คนแท้เลย
แพงแล้ว แพงเบิดผู้คน
ลูกเรือไป ไปนางซักผู้เก่าบ่ฮะ
ครับมาเลยเรา
เรียกแบบแข้งมือแห้งบ่
โอ้ผักบวงอ่ะบวงโลด
ไม่ใส่ตู้เย็นเพราะยังมันบูดติเนาะใส่ตู้เย็นไว้ แค่มันเปื่อยพอดีกิน
ว่าไอ้กินกูคือพวก โอ้ยา
แหละ
น้องยาอยู่สบายดี น้องกูพ่อสบายดี
ชอบหมดเลย คือรอบนั่นก็
โอ้จะเงาะเออ
โอ้ยจะเงาะจะอ้าวเป็นมือเรานี่ ไม่ได้ปลาลูก โย
จิ้มมาเลยเนยมาพี่มาหามา หามาพี่มา โอ้ย
อืม
บ่ได้เห็นยังว่าจะสิทันหรือบ่เด้อ เอาไหม
ไปจ้ะ คุ้ม
จักมันยังไว้ในตู้เย็น เด้อเด้อเด้อ
อืมนี่เรา
คือมันเขาชุบผลไปเลยบัดนี้
อ่ะมันหนักเลยอ่ะ
สวย
นี่อ่ะหนัง
ไม่เคยอยู่เพียงเจ้า
อืม
อืม
ทางนี้ใกล้ ทางนี้ใกล้
ไปอยู่คนเดียว
อืม ลงอยู่เชียงข้างหน้า
หนุ่มทำเย็น
นอนอยู่ผมบ่เนาะ
บอก นอนถึงนอนอยู่
เขายังยังกบยังเขียดอยู่บ่เนาะ
นกกับบ่มีหมูเขามานอนบ่ขึ้นดอก กาบ่ะ อืมแม่งให้ เขา เรื่องอยู่บ่
มันใช่อย่าบังไพ่
อืมอืม
ไพ่ทางพี่เอาไปทางพี่
อืมก้างข้าง
ถ้าบางกระบอกมี อันเจ้าขี้ไม่ทานเออ
อืมเจ้า
นี่ ว่าขี้ยัง
อะไร
ยังไม่นะ ขี้ของไม่หนักบ่นี่
มันจะเห็นยังงอมันเป็นหนังกาบปลาด้วยค่ะ อืมนี่ หัว แซ่บ เอาสู้แซ่บในหัว
นี่อันนี้เอ้ยเราใส่
เอามามาลูกอ่ะ
เห็นหอนหนาบางคำเลย
โอ้โหหน้าขาวปันสาวเกาหลีลำบาก ป้าถูมันทาแล้วมันเอาอาบว่านะเนาะ ดูอย่างแน่มึงดู
เอ้ยเราใส่ตัวนี้แหละนี่
แถวญี่ปุ่นหรือเกาหลีไปโผล่สะพายชาวเบิ่งเนาะ
บนข้างหน้าขึ้นมาดาราบ่ บนข้างหน้า
ตีนเด้
มันขาว
เอ้ยเราใส่ใส่ตัวนี้แหละ
ขึ้น
เดี๋ยวมึงตีนเด้
โอ้จังยังเลย
มึงใส่ใส่กันใส่ละโพด
แล้วออกสีเทาสิเด้อ
ใส่ทำได้ทำหนึ่ง
ไปออกกัน
ใส่ทำหนึ่ง
สีม่วงซะคนดำไปท่าไปท่ามาออกสีผู้ซะแล้วง่าย
อืม พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้